เขียนคำว่า iPhone ดิ <laughs> อันนี้ละ iPhone มีรูป Apple ด้วย ไหนมันเงา มันบัง <laughs> โอ้นี่ละ iPhone เย้ มีโลโก้ด้วยเหรอลูก ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย มีโลโก้ด้วย iPhone เก่งมาก ไหนดูหน้าคนเขียนหน่อยสิ ดูหน้าคนเขียนหน่อยสิ Apple เขียนยังไง เขียน Apple ให้หน่อยดูหน่อยสิ
รูดรูด
อ๋อ Apple
รูดรูด
ง่ายมากเลยใช่ไหม
ผู้ไทยเราชื่ออะไรอยู่ผู้ไทยอยู่
โอ้ เก่งมากเลย
ผู้ไทยอยู่ผู้ไทยอยู่ผู้ไทยอยู่
ไหนดูหน้าคนเขียนหน่อยสิโอ้
ผู้ไทยอยู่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 
โห โอ้
ผู้ไทยอยู่ผู้ไทยอยู่